ถ้าเราได้เห็นละครดังที่จบไปอย่างพรหมลิขิตนั้น เราก็จะเห็นได้ว่ากษัตริย์อยุธยามีพระมเหสีกันหลายพระองค์ และมีใครเคยสงสัยไหมคะ ว่ากษัตริย์อยุธยาสามารถมีพระมเหสีกันได้กี่พระองค์บ้าง วันนี้เรามาเฉลยกันเลยนะคะ ว่าสามารถมีกี่คนก็ได้ไม่จำกัดค่ะ บางรัชกาลก็มีถึงแปด บางรัชกาลก็มีสองหรือสาม บ้างก็มีพระมเหสีเพียงพระองค์เดียว แต่การที่จะแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นอัครมเหสีหรือพระมเหสีนั้น โอรสที่กำเนิดกับพระมเหสีเหล่านั้น ก็จะมีสิทธิสืบราชสมบัติต่อ ถ้าไม่จำเป็น ส่วนมากก็จะไม่แต่งตั้งพระมเหสีกันง่ายๆ มีมากก็แบ่งสิทธิ์มากวุ่นวายกันไปอีก ส่วนใหญ่ก็จะประทานพระยศให้เป็นคุณท้าว หรือพระสนมไปแทน เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายภายหลังนั่นเอง ตำแหน่งพระอัครมเหสีหรือพระมเหสี เป็นตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์แต่งตั้งขึ้นมา ส่วนมากผู้ที่จะมารับตำแหน่งพระอัครมเหสีนี้ มักจะมีเชื้อสายเป็นเจ้านายเหมือนกับพระมหากษัตริย์ อาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้อง หรืออาจจะเป็นพี่น้องต่างมารดากัน หรือเราเรียกว่าภรรยาเจ้า แต่ก็มีบ้างส่วนน้อยนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นพระมเหสีที่ไม่ได้มีเชื้อเจ้า วันนี้นะคะเราจะมายกตัวอย่างโดยการนำเสนอเรื่องราวของพระมเหสีที่เราคุ้นตาหรือผ่านตากันมาบ้างแล้ว จากรัชกาลสำคัญสำคัญบางรัชกาลเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราชวงศ์สุดท้ายก่อนนะคะ ราชวงศ์บ้านภูหลวง เพราะว่าราชวงศ์นี้มีหนังและละครนำมาสร้างเป็นแนวอิงประวัติศาสตร์จริงอยู่หลายเรื่อง และด้วยเหตุนั้นล่ะค่ะ แอดมินก็จะมีภาพประกอบให้ทุกคนได้เห็นกว่าราชวงศ์อื่นๆ เริ่มกันที่ต้นราชวงศ์บ้านภูหลวง สมเด็จพระเพทราชา ตั้งแต่ปราบดาภิเษกราชวงศ์เดิมขึ้นมา ก่อตั้งเป็นราชวงศ์ใหม่ โดยทุกคนรู้จักกันในนามราชวงศ์บ้านภูหลวง โดยที่มาการเรียกขานของราชวงศ์บ้านภูหลวงนี้นะคะ ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์นี้เองค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ โดยอ้างอิงจากพื้นเพของพระเพทราชา ซึ่งเดิมเป็นคนบ้านภูหลวง หมู่บ้านในแขวงเมืองสุพรรณบุรี และนั่นก็เป็นถิ่นกำเนิดเดิมของพระเพทราชานั่นเอง ก่อนที่พระองค์จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยา ก็มีภรรยาเดิมอยู่แล้วหนึ่งคน ด้วยความที่ไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์องค์เก่าเลย เพราะเป็นเพียงขุนนางคนสนิทของพระนารายณ์มาก่อนเท่านั้น จึงได้เอาลูกและน้องของสมเด็จพระนารายณ์ขึ้นมาเป็นพระมเหสีเพิ่ม เพื่อให้มีสิทธิ์อันชอบธรรมในราชบัลลังก์แห่งนี้โดยสมบูรณ์ จึงได้มีพระอัครมเหสีด้วยกันถึงสามพระองค์ นั่นก็คือ หนึ่ง กรมพระเทพามาตย์กัน พระมเหสีกลาง สอง กรมหลวงโยธาเทพ พระมเหสีซ้าย สาม กรมหลวงโยธาทิพย์ พระมเหสีขวา แต่บางหลักฐานนะคะก็ระบุว่าพระองค์มีพระอัครมเหสีด้วยกันสี่พระองค์เลย ซึ่งก็รวมถึงนางกุสวดี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าเชียงใหม่ แต่เดิมเคยเป็นสนมในสมเด็จพระนารายณ์ แต่หลังจากที่นางตั้งครรภ์ก็ได้ทรงยกให้เป็นภรรยาของสมเด็จพระเพทราชา และโอรสที่กำเนิดออกมานั้น ต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อสมเด็จพระเพทราชา ก็คือสมเด็จพระเจ้าเสือนั่นเองค่ะ แต่ด้วยความที่พระเจ้าเสือขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อนั่นแหละค่ะ ด้วยความนี้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็ได้อวยยศให้นางกุสวดีขึ้นมาเป็นพระมเหสี พระองค์ที่สี่ของพระเพทราชาก็เป็นไปได้ ต่อมานะคะ พระมเหสีสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ ซึ่งพระองค์มีพระมเหสีสองพระองค์ องค์แรกคือกรมหลวงราชนุรักษ์ ที่มีพระโอรสและพระธิดาด้วยกันถึงหกพระองค์ โดยพระโอรสทั้งสามนะคะ ในละครเรื่องพรหมลิขิตก็โผล่มาให้เราได้เห็นในบางช่วงบางตอนด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้าฟ้านเรนทร์ เจ้าฟ้าปรเมศ และเจ้าฟ้าอภัย สอง พระองค์เจ้าทับทิม ซึ่งพระองค์นี้นะคะไม่มีพระโอรสและพระธิดา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีพระอัครมเหสีด้วยกันถึงสามพระองค์ หนึ่ง กรมหลวงอภัยนุชิต ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ สอง กรมหลวงพิพิธมนตรี ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าฟ้าอุทุมพร และเจ้าฟ้าเอกทัต สาม อินทสุชาเทวี หรือเจ้าฟ้าสังวาล เจ้าฟ้าชั้นตรี ที่สุดท้ายเจ้าฟ้าสังวาลได้ถูกกล่าวหาว่าคบชู้กับเจ้าฟ้ากุ้ง จนถูกทำโทษและถึงแก่กรรมในที่สุด ต่อมานะคะ สมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ พระเจ้าเอกทัตได้แต่งตั้งพระมเหสีขึ้นมาหนึ่งพระองค์ นั่นก็คือกรมหมื่นพิมลภักดี หรือกรมขุนวิมลพัฒน์นั่นเองค่ะ ราชวงศ์ต่อมา ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ได้โค่นล้มราชวงศ์เดิมจนสิ้น และปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ โดยมีพระอัครมเหสีมากถึงแปดพระองค์ แบ่งเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายสี่ และพระมเหสีฝ่ายขวาสี่ นั่นก็เพื่อความมั่นคงในราชบัลลังก์ล่ะนะ แต่พระมเหสีเหล่านั้นไม่ปรากฏพระนามแต่อย่างใด จนมาถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีอัครมเหสีด้วยกันสองพระองค์ หนึ่ง พระกษัตรี พระกษัตรีนี่นะคะ ก็เป็นพระมารดาของพระธิดาองค์เดียวในพระนารายณ์ นั่นก็คือกรมหลวงโยธาเทพ หรือเจ้าฟ้าสุดาวดี ซึ่งต่อมาก็ได้ไปเป็นพระมเหสีของสมเด็จพระเพทราชา สอง พระพันปี ซึ่งไม่ปรากฏพระนาม ต่อมาราชวงศ์สุโขทัย พระนเรศวรมหาราช มีอัครมเหสีด้วยกันทั้งหมดสามพระองค์ ถ้าเราได้เคยดูหนังเรื่องพระนเรศวรเนี่ย เราก็จะพบเห็นพระมเหสีเพียงพระองค์เดียวนะคะ แต่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุไว้ว่าพระองค์มีพระมเหสีด้วยกันถึงสามพระองค์ โดยผู้คนเรียกขานพระนามสามพระองค์นี้ว่า หนึ่ง พระมณีรัตนา สอง พระเอกสัตตี สาม พระมเหสีอยุธยา ครั้นเมื่อมาถึงสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ก็ได้มีพระโอรสและธิดาด้วยกันมากมาย และก็มีพระมเหสีด้วยกันถึงเจ็ดพระองค์ แต่ก็ไม่พบพระนามของพระองค์ใดเลย ต่อมานะคะ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระชัยราชาธิราช บางหลักฐานก็ระบุว่าพระองค์มีพระมเหสีถึงสองพระองค์ บางหลักฐานก็ระบุว่าพระองค์มีพระมเหสีเพียงพระองค์เดียว โดยชื่อในพระมเหสีของพระองค์นั้น พระองค์แรกคือพระมเหสีจิรวดี แต่เมื่อสิ้นพระชนม์ไปแล้ว บางหลักฐานของกรุงศรีอยุธยาก็บอกว่า ได้แต่งตั้งท้าวศรีสุดาจันทร์ขึ้นมาเป็นอัครมเหสีองค์ต่อไป จนเป็นฉายานามที่ชาวบ้านเรียกขานนามของพระนางว่า แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ แต่ในหนังเรื่องสุริโยไทนั้น ก็ระบุไว้ว่าไม่ได้แต่งตั้งยศตำแหน่งให้แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ขึ้นมาเป็นพระมเหสีแต่อย่างใด ต่อมานะคะ ราชวงศ์แรกและเป็นราชวงศ์เริ่มต้นของอาณาจักรอยุธยาค่ะ ราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์ที่ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา ปรากฏหลักฐานมีพระมเหสีกันทั้งหมดพระองค์เดียว ส่วนมากนะคะ ต้นราชวงศ์อย่างราชวงศ์อู่ทอง แล้วก็ราชวงศ์สุพรรณภูมิเนี่ย จะปรากฏหลักฐานพบเพียงอัครมเหสีหนึ่งหรือสองพระองค์เท่านั้น โดยในสมัยอยุธยานั้นนะคะ นอกจากตำแหน่งพระมเหสีแล้ว ก็จะมีตำแหน่งพระสนม เจ้าจอม เจ้าจอมมารดา ตำแหน่งสนมเอกนั้นสามารถมีด้วยกันถึงสี่คนค่ะ โดยมีบรรดาศักดิ์เป็นท้าว เช่น ท้าวศรีสุดาจันทร์ จากราชวงศ์อู่ทอง ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ จากราชวงศ์สุโขทัย ท้าวอินทรเทวี จากราชวงศ์ศรีธรรมโศกราช นครศรีธรรมราช ท้าวอินทรสุเรน จากราชวงศ์สุพรรณภูมิ โดยมีพระยศเหนือพระสนมทั้งปวง แต่ไม่นับเป็นเจ้า ถือศักดินาด้วยกัน หนึ่งพัน ไร่เท่ากันทุกคน ส่วนนางในอื่นๆ ที่ได้ถวายตัวมาเป็นบาทบาจาริกาของพระมหากษัตริย์ ก็จะได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าจอมค่ะ แต่หากว่ามีพระโอรสหรือพระธิดา ก็จะเรียกว่าเจ้าจอมมารดาค่ะ ที่เราพบกันในช่วงปลายสมัยอยุธยานี้นะคะ โดยเกิดกับพระมเหสีบางพระองค์เท่านั้น ได้รับการสถาปนาให้ทรงกรมเป็นกรมหลวง เช่น กรมหลวงพิพิธมนตรี กรมหลวงอภัยนุชิต ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่แต่ตามพระราชวินิจฉัยของแต่ละรัชกาลนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่ากรมหลวงนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นพระยศเฉพาะสำหรับพระมเหสีเท่านั้น สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอลูกเธอก็เป็นไปได้นะคะ เช่น กรมหลวงโยธาเทพ กรมหลวงโยธาทิพย์ เป็นต้นค่ะ